สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 12 นะคะ เดือนธันวาคม 65 นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดได้รูด7นะคะ เจาะเม็ดเดียว 76 นะคะ หวยลาวพัฒนารูด7เจาะ 76 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ